สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ผ่านทาง Life Happiness Channel by Natalie นะคะ วันนี้อยากจะมากล่าวกับคุณผู้ชมให้ทราบว่า บนการทำงานนอกจากนาตาลีจะทำข่าวนะคะ เป็นผู้สื่อข่าวภาคสนาม แล้วนาตาลีก็ยังทำงานด้านสายสุขภาพนะคะ ซึ่งเป็นงานที่ทำมายาวนานพอๆกับการทำข่าวเลยนะคะ ร่วม 20 กว่าปีนะคะ ที่ทำงานด้านสายสุขภาพนะคะ และนาตาลีก็ ดูแลทั้ง สุขภาพกาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุขภาพใจ ให้กับผู้คนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ การดูแลสุขภาพใจนะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ สุขภาพกายนาตาลีก็จะดูแลเรื่องการทำสปาอโรมานะคะ แล้วก็เป็นการแก้อาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าใดๆก็ตามนะคะ ซึ่ง ศาสตร์ด้านนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถซื้อ service ได้มากมายหลายแห่งหลายที่นะคะ ที่เขาเป็นธุรกิจสปาชั้นนำ เป็นธุรกิจด้าน แพทย์แผนไทยชั้นนำนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะในส่วนที่นาตาลีทำนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่นาตาลีเน้นย้ำ แล้วก็ดูแลผู้คนจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็มีผู้คนมาให้นาตาลีดูแลมากๆในศาสตร์นี้คือเรื่องการดูแลสุขภาพใจ ซึ่งนาตาลีทำ Mental Healer นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าบนการทำ Mental Healer ของนาตาลีหรือเป็นผู้บำบัดจิตใจให้กับ ผู้คนนะคะ เป็นเรื่องที่เราดูแลในด้านสุขภาพจิตนะคะ เรื่องนี้สำคัญมาก ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากมายเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณไม่รู้จักวิธีการที่จะควบคุมจิตใจของเรา ซึ่งมากกว่าการทำ meditation หรือการนั่งสมาธินะคะ แต่มันคือการดูแลจิตใจของเรา สุขภาพจิตของเรา และความคิดมุมมองทัศนคติของเราในชีวิตประจำวันนะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นสาระสำคัญที่นาตาลีเน้นย้ำเพื่อพัฒนาคนให้โตในการตื่นรู้ในด้านจิตวิญญาณ หรือ ให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆคือสามัญสำนึกเราโตขึ้น จิตใต้สำนึกเราโตขึ้น เราคิดเป็น และเรา หลุดพ้นจากภาวะที่จิตใจเราหน่วง จิตใจเราเกิดความอดทนสั้นเหล่านี้ค่ะ นาตาลีก็จะมีวิธีการบำบัดจิตใจ และ healing จิตใจ และฝึกให้คนพัฒนาจิตใจ ให้ตื่นรู้ในจิตวิญญาณ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่กำหนดความทุกข์สุขของชีวิตเราที่เงินซื้อไม่ได้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถ inbox มา take course กับนาตาลีได้ใน inbox นะคะ สวัสดีค่ะ